ครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ลงเฟซลงอะไรนะครับ มีมิจฉาชีพเยอะเหลือเกินแอบอ้างนู่นนี่นั่นนะครับ ถ่ายหน้าจริงหน้าสดเลยพ่อค้าไม่ได้เป็นพ่อค้ามืออาชีพนะครับ ทำงานนะครับก็เลยมีรถจะมานำเสนอขายเวฟนะครับ นี่เวฟ เวฟนี่นะครับ อย่าดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกราคากอนะครับ ถอด ถอดออก เพราะว่า มันหมดสภาพแล้วนะครับ นี่นะครับ ชุดสีหลัง ดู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  นะครับ ดูท่อเดิมนะครับ ท่อเดิม ชุดสีเดิมเดิม นะครับ นี่ นะครับผม ส่วนเบรกนะครับ ต้องไปทำเบรกไปทำนะครับ เบรกเพราะว่ามันจอดนานนะครับ เบรกหลังใช้ได้หมดทุกอย่าง นะครับ ยางเหลือๆนะครับ ยางเหลือๆรถนี้นะครับ เป็นรถบริษัทนะครับ มีใบซื้อขาย ไม่ใช่รถ ผิดกฎหมายนะครับ ผมบริษัทเขาขี้เกียจหาเล่มให้ คันนี้ ฟังราคาก่อนนะครับ ซื้อตอนนี้ สี่พันเก้าร้อย นะครับ แต่ถ้า โทรมานะครับ อาจจะลดเหลือ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงก่อน ฟังเสียงก่อน นี่ฟังเสียงอ๋อลืมบอกไปท่อ ข้อท่อมันขาดนะครับผมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับน็อตน้ำมันเครื่องใส่ใหม่ นะครับผมนี่ฟังเสียงฟังเสียง นี่ นี่นะครับ ท่อมันขาดนี่นะครับ ท่อมันขาด ก็ไปเชื่อมแค่ท่อก็ใช้ได้เลย นะครับคาบูไม่ได้ไม่เคยล้างเลยซื้อมา ก็ ทำสายน้ำมันให้ใหม่ ต้องไปล้างคาบูนะครับ แต่ถ้าไม่ล้างก็ขี่ได้เลยสภาพ ขี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่า จะขี่แรงขนาดไหนเดี๋ยวไปเลย ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยว เครื่องนิ่มโห โอ้ เออ เออ เป็นไงครับ สี่พันเก้าร้อย นี่ เครื่องนิ่มมากเลยนี่มันต้องสาธิตแบบนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ ลงหน้าจริงเลยนะครับนี่ สี่พันเก้าร้อย นะครับไม่รวมค่าส่ง สนใจก็ มารับนะครับท่อมันขาดเฉยๆยางเหลือๆนะครับคาบูไม่ได้แตะต้องอะไรเลยใส่แค่น้ำมันแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ นี่นะครับ แรงได้ใจ คันนี้ สี่พันเก้าร้อย จบเลย สี่พันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย โอเคนะรู้เรื่อง มีใบซื้อขาย ไปใช้ในสวนเอานะครับหรือไม่ก็ต่อซาเล้ง โอเคสวัสดีครับ